โอเคและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เติมตังซื้อทองนะผมจะซื้อเอาปืนตัวนี้นะ ไหนล่ะปืนที่มันออกมาใหม่อ่ะ นี่อ่ะไม่ใช่นี่นะฮะ 1,000 เพชรแล้ว 1,000 มันเป็นทองหรือเพชรนะทองนะ ถ้า 1,000 ทองนะ ผมจะเติมเลยผมมีตังค์อยู่800บาทผมจะซื้อไปเลย700นะฮะ ซื้อเลย ผมก็จะซื้อปืนแล้วผมก็จะไปเปิดกล่องอีกนะฮะ โอเคนะฮะก็สำเร็จแล้วนะครับ รอมันแป๊บหนึ่ง กำลังดาวน์โหลดให้อยู่โอเคก็ได้แล้วฮะโอ้โห เยอะแยะไปหมดนะครับ ยิดขี้ ดีใจที่ซื้อเติมเงินให้สัตว์ โอเคนะผมก็จะซื้อเลยนะฮะ สั่งซื้อไปทันกันละลานเลยนะครับ โอเคนะก็ได้ปืนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแต่งปืนกันนะครับ นี่มันคืออะไรครับ ไม่เป็นไรครับเงินผมเยอะครับ ผมจะมาซื้อสีปืนในนี้ ผมอยากได้ ผมจะไปเปิดกล่องอีกนะ โอเคผมจะไปเปิดกล่องอีกนี่นะฮะ10กล่องนะ10กล่อง 1,000 เพชร อ่ะเปิดเลยนะครับ10กล่อง 1,000 เพชรนะครับ เปิดขึ้นมาโอ้โหสไนนะครับ โอ้โหเปิดอีกนะครับอีก10กล่องนะครับ จัดยาวจัดเต็มปรึ๊บโอ้โหปืน ทำไมแม่งได้แต่ปืนกากๆวะ จิ๊บโอ้โห ปืนแต่ละบอกโอ้โหมันน่าสนใจซะยิ่งยาวเลย อือหือโอ้โห ลายแม่งก็โคตรสวยนะ เอามาทำไมสไนมัน ลายกูไปอยากได้ลายสไนเหี้ยเอ้ย โอ้โหได้ลายนี้มีดสวยมันแล้วเว้ย นะ อือ ลูกซองนะฮะ อือสไนอีกแล้วนะครับ M200 นะ อะไรเนี่ยโอ้ได้แต่ปืนเดิมๆอ่ะอีก2กล่องนะฮะหมดแล้วนะฮะ โอ้ ปืนอะไรก็ไม่รู้ กล่องสุดท้ายโอ้โหสไน นี่แต่สไน ปืนนี้ไม่ได้ลายเลยโอ้โหเสียใจมากเลย ยิดเขีย ลายทหารไม่เอาสีเขียวก็แหลมแหลม มีแค่สีเขียวอะ อยากได้ตัวนี้อ่ะมันไม่ได้ดิ นะฮะก็เอาเป็นสีเขียวก็แล้วกันนะฮะ นี่เลื่อนไปสิว่า นี่แหละมันโคตรแหลมเจียมแมวนะครับ ตัวนี้เรามีลูกซอง ไอ้ที่ลูกซองนี่ไงที่มันให้สีอะไรมาวะ มันผมว่าอันนี้ไงนี่ไง อ่ะโอเคเจ็บแมวเจ็บแมวเลยโอเค โอเคนะฮะ ปืนตัวนี้แต่ อะไรเนี่ย ผมอยากได้สีปืนตัวนี้มากมันไม่ให้ผมอะ โคตรเซ็งเป็ดเลย ผมไปเปิดเอาใหม่มั้ย เอาจักเท่าไหร่วะ ไม่เอาดีกว่า จะเปิดเอาตัวนี้ดีกว่าเอา อยากได้สีเสื้อมากเลย เอา3เดี๋ยว เอานี่นะ5กล่องไปเลยนะฮะ เปิดไปเลยนะ16กล่องนะรวมหมดสิ้นแล้วนะฮะ โอ้ย เอ้ยปืนที่อยากได้ไม่งั้นก็ซุดเสื้อไปอย่างนั้น ได้แต่ปืนเดิมๆนะอะไรวะไม่น่ารักเลยนะเรานี่ ชึบโอ้โหได้ลูกซองนี่แหละของโปรด ขอเด็ดๆขอชุดเสื้อ อะไร เอ้าเหลืออยู่1อันนี่หว่าเอาใหม่ น่าจะได้เสื้อนะมั้ง เสื้อสีเสื้อสีเสื้อหน่อยสิครับสีเสื้อหน่อยสิครับ ได้แต่สไนอะไรกันนักกันหนานี่ไม่น่ารักเลยโหมีดนี้เราก็มีสีอยู่นะ ก็ให้เรามาอยู่นะครับ ไหนล่ะ ผมว่าผมเห็นอยู่นะนี่ไง คิดเคโอ้โห นะฮะก็ได้มาแล้วนะครับตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะ ตัวเปลี่ยนตัวนี้อีก มันน่าจะแรงกว่าเดิมนะ คิดว่านะ เรียบร้อย โอ้โห ได้สีโคตรสวยว่ะ สไนตัวนี้ก็มีสีเหมือนกันนะฮะ นี่ไง ไม่ใช่ โอ้โห สีขาว สีขาวสีเดียว โอ้ย นี่ไง โอ้โห มันโคตรแหลมเลยสีนี้ เท่มากเลยนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ